หงแดงลิเวอร์พูลเอาชนะอูนิยงแซงชิละลวดเก็บชัยชนะ สอง นัดรวดในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี เมื่อคืน คู่ที่น่าสนใจหงแดงลิเวอร์พูลจากอังกฤษเปิดสนามแอนฟิลด์อูนิยงแซงชิละลวดจากเบลเยียมเปิดฉากครึ่งแรกถึงนาทีที่ สี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากจังหวะตามซ้ำของไรอันกราเวนเบิร์กและถือเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในสีเสื้อหงแดงอีกด้วยก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสอง ลิเวอร์พูลเกือบได้เม็ดสองเมื่อดิโอโกโชตาขึ้นโหม่งเน้นเน้นแต่นายด่านทีมเยือนปัดออกไปได้ จากนั้นนาทีที่ หกสิบเอ็ด ลิเวอร์พูลได้ลุ้นอีกแล้วไรอันกราเวนเบิร์กปั่นด้วยขวาบอลโค้งจะมุดเข้าประตูแต่แอนโทนีโมริสบินปัดออกไปได้ ช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ลิเวอร์พูลหนีเป็น สองต่อศูนย์ จากดิโอโกโชตา ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมลิเวอร์พูลชนะอูนิยงแซงชิละลวด สองต่อศูนย์ คว้าชัย สอง นัดติดต่อกันในศึกยูโรปาลีกมีเพิ่มเป็น หก คะแนนนำจ่าฝูงกลุ่ม อี